สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GoNoGuide อะไรดี GoNoGuide วีซ่าแล้วกัน <laughs> เอาไม่ไม่ GoNoGuide อ่านสดก็คือเป็นบทความที่ออฟอ่านอยู่แล้ว แล้วก็เอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังพร้อมกัน คือเรารับรู้พร้อมกันอ่า หัวข้อนี้ประเทศไหนออกวีซ่าเชงเก้นง่ายที่สุด ครับมาจากเว็บไซต์ เอ ที แอล วาย เอส ดอท คอม ครับอ่านไม่ออกเลย เอ่อหัวข้อ easiest countries to get a Schengen visa ตรงตัวเลย เรามาดูกัน อันนี้เป็นสถิติของทั่วโลกนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไหนที่ ให้วีซ่าเชงเก้นโดยเฉลี่ยทั่วโลกง่ายที่สุดแล้ว ก็จะง่ายสำหรับของไทยด้วยคือเป็นรวมๆอืมเพราะเป็นข่าวของต่างประเทศ ของไทยไม่มีใครทำ <laughs> ก็มี GoNoGuide ทำนี่ไง <laughs> เออ ครับหัวอ่าตามตามนี้นะครับเบื่อไหมต้องเจอปัญหาการขอวีซ่าเชงเก้นที่ถูกปฏิเสธ หลังจากผ่านขั้นตอนอันยาวนานและสับสน คุณไม่ได้เป็นคนเดียวอ่าปัญหานี้มีกันทั่วโลก นักเดินทางหลายคนต้องดิ้นรนกับเอกสารที่ยุ่งยากและข้อกำหนดที่ไม่ชัดเจน ซึ่งสุดท้ายก็ต้องผิดหวังเมื่อคำร้อง ที่ได้รับการอนุมัติ ก็คือมีคนขอทั่วโลกเนี่ย สิบจุดสาม ล้าน สิบจุดสาม ล้านใบสมัครแต่ผ่านจริงๆ โดยรวมทั่วโลก แปดจุดสี่ ล้าน ก็คือโดนปฏิเสธไปประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเสียใจถ้าใครไม่ผ่าน เพราะว่าทั่วโลกเขาโดนปฏิเสธเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นเรื่องท้าทายแต่ตัวเลขนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ ก็คือเว็บไซต์นี้เขาบอกว่าเขาทุ่มเทหาประเทศที่ง่ายที่สุดในการขอวีซ่าเชงเก้นเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะมีโอกาสได้รับอนุมัติสูงสุด เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อน เอ่ออันนี้เขา มีมีคนเขาคิดคำศัพท์ว่าอันนี้เขาเรียกว่าวีซ่าช้อปปิ้ง คือหมายความว่าคนที่จะวีซ่าช้อปปิ้งได้เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนขอวีซ่าท่องเที่ยว เพราะว่าเวลาไปเที่ยวก็มักจะไปหลายประเทศก็ ในความคิดของออมนะก็คือมีสิทธิ์ที่จะเลือกประเทศที่ตัวเองควรจะขอ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับกฎระเบียบของเขา หมายความว่าตามกฎระเบียบคือเราจะต้องขอกับประเทศที่เราอยู่นานที่สุด หรือประเทศที่เรา เข้าเป็นประเทศแรกถ้ากรณีอยู่จำนวนวันเท่ากัน อืมแต่ทีนี้คือวีซ่าช้อปปิ้งก็คือว่าเรา หาหาประเทศที่น่าจะผ่านง่ายที่สุดบางทีก็เป็นความเชื่อ บางทีก็ มีเสียงเล่าลืออืม หรือบางทีคิวเยอะบางช่วงคนไปเยอะคิวเยอะ ก็ถ้าเกิดว่าเอาประเทศนี้คงไม่ทันแน่ๆอ่ะก็จะต้องหาประเทศอื่นแต่วงเล็บเมื่อเราตัดสินใจจะขอประเทศไหนแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นต้องทำตามเงื่อนไขของเขาก็คือเราจะต้องทำแผนให้ ให้อยู่ประเทศนั้นนานที่สุดหรือ ขอประเทศนั้นเป็นเอ่อขอประเทศนั้นเพราะว่าตามแผนของเราคือเข้าประเทศนั้นเป็นประเทศแรกถ้าอยู่จำนวนวันเท่ากันคือเราเลือกได้แต่เลือกแล้วเราต้องไปทำตาม กฎของเขาด้วยเออ ครับคือเราสามารถ ดัดแปลงแผนของเราอ่ะให้สามารถขอประเทศ นั้นได้ที่เราอยากจะขอเออ ก็อย่างสมมตินะสมมติ ถ้าเราไป สแกนดิเนเวียแบบที่อีคุณบอก แต่อีคุณไปอีคุณทักทายมาขอบคุณสำหรับปาเกตตี้สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งโหระพาดีๆเออเพราะว่าอีคุณเขาไปแฟนประจำที่ทักทายทุกวิดีโอเขาบอกว่าเขาไปสแกนดิเนเวียใช่ไหมสี่ประเทศ เดนมาร์ก นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ แล้วก็เขาก็ขอที่นอร์เวย์ อ่าซึ่งซึ่งในทางการขอเอกสารที่ยื่นก็จะต้องอยู่นอร์เวย์นานที่สุด อืมเพราะนอร์เวย์เป็นประเทศที่สองที่เขาไปแสดงว่าเขาจะต้องอยู่นอร์เวย์นานที่สุด อย่างสมมติว่า สามประเทศที่เหลืออยู่สามวันหมดเลย นอร์เวย์จะต้องอยู่สี่วันก็จะเป็นประเทศที่อยู่นานที่สุด ทีนี้เกิดอีกคุณบอกว่า อยากไปขอที่อื่นบ้าง ไม่อยากขอนอร์เวย์สมมติ เอ่อขอเดนมาร์กเพราะว่าเดนมาร์กนี่คือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอสวีเดนสมมติสมมติ เขาอยากขอสวีเดนเพราะว่า เขาอยากลองของอืม ฉะนั้นเขาต้องไปเปลี่ยนแผนของเขาให้อยู่ในสวีเดนนานที่สุดอืม เพื่อให้ได้ขอที่สวีเดนได้อ่าแต่ว่าในทางพอหลังจากได้วีซ่าแล้วก็สามารถปรับจำนวนวันได้อาจจะกลับไปนอร์เวย์นานที่สุดเหมือนเดิมก็ได้อืมตอนขอก็เรื่องนึง ต้องทำให้ตามเงื่อนไขแต่ตอนได้มาจริงแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่ามันเป็นวีซ่าเชงเก้นไง ก็คือเข้าได้ทุกประเทศในกลุ่มสมาชิกยี่สิบเก้าประเทศอยู่แล้ว เอ่อทีนี้คือ ครับตามข่าวนะเอ่อ สิบสองประเทศที่ขอวีซ่าเชงเก้นได้ง่ายที่สุด เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้เรียงอ่ะ เอ่อ อ๋อเขาเอาจากน้อยไปมากเหรอ เอาน้อยสุดก่อน ก็คือไอซ์แลนด์ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไรวะ อ๋ออัตราการปฏิเสธอ๋อ งั้นขอไอซ์แลนด์เลย ไอซ์แลนด์สำหรับ ในไทยคือขอผ่านเดนมาร์ก อืมงั้นคงต้องไปอิงกับเดนมาร์กนะ เออแต่เพราะว่าไอซ์แลนด์ไม่มีสถานทูตในไทย ฉะนั้นไอ้เกณฑ์นี้อาจจะใช้กับเราไม่ได้ ครับถ้าเกิดเป็นทั่วโลกอ่ะโดยรวมไอซ์แลนด์ปฏิเสธแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยใบสมัครไอซ์แลนด์จะปฏิเสธแค่สองหรือสามคน แล้วก็อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้ถัดมาสวิตเซอร์แลนด์ปฏิเสธ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมแต่ว่าของไทยนี่สวิสปฏิเสธน้อยกว่านั้นนะ แสดงว่าสวิสโอเคกับคนไทยมากกว่าแต่เฉลี่ยทั่วโลกคือ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ปฏิเสธ แล้วก็ เอ่อแลตเวีย ปฏิเสธ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่แลตเวียก็ รู้สึกในไทยจะขอผ่าน ผ่านอะไรวะฮังการีหรือยังไงนี่แหละ ก็ต้องไปใช้เกณฑ์ของฮังการี ครับก็เลยจะใช้กับเราไม่ได้ <laughs> อิตาลี ปฏิเสธ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอิตาลีปฏิเสธน้อยกว่านั้นนะสำหรับของไทยนะ เอ่อก็ ลักเซมเบิร์กเอ่อของไทยขอผ่านสถานทูตปฏิเสธ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เขาปฏิเสธกันเยอะๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยค่าเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยแสดงว่าคนไทยผ่านเชงเก้นง่ายกว่าประเทศอื่นนะ เอ่อแล้วก็ลิทัวเนีย สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ของไทยลิทัวเนียขอผ่าน เยอรมนี ก็ต้องเป็นเกณฑ์ของเยอรมนี สโลวาเกีย สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ แต่สโลวาเกีย ของไทยปฏิเสธแทบจะเป็นศูนย์ เพราะคนไม่ค่อยขอ <laughs> ฉะนั้นฉะนั้นก็ครับช้อปปิ้งเลยสโลวาเกีย ขอแต่ขอกับสถานทูตนะ ปฏิเสธอัตราปฏิเสธแทบจะเป็นศูนย์นะสำหรับในไทยสำหรับสโลวาเกีย เยอรมนี สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ในไทยเยอรมนีก็ปฏิเสธน้อย อืม ออสเตรีย สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อืม กรีซ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรีซในไทยขอกับสถานทูต โปแลนด์ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าของไทยน่าจะใกล้เคียงกัน ก็ขอกับสถานทูต ฮังการี สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ฮังการีของไทยขอผ่านศูนย์ยื่นวีซ่าก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไล่มาอธิบายทีหลัง ก็คืออัตราการปฏิเสธวีซ่าอ่าอย่างไอซ์แลนด์เนี่ยปฏิเสธแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อประเทศวีซ่า ที่เชงเก้นผ่านง่ายที่สุด อัตราความสำเร็จ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสามปีที่ผ่านมา อัตราการปฏิเสธวีซ่าลดลง เอ่อเคยปฏิเสธเยอะมาก่อน ปีสองหนึ่งอ้าวก็โควิดนี่เคยปฏิเสธตั้ง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอมาปีสองสามลดเหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อัตราการอนุมัติวีซ่าปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไอซ์แลนด์ในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอ๋อก็นี่ไงง่ายๆประเทศไหนเขาจะ ให้เอ่อปฏิเสธวีซ่าน้อยหน่อยก็คือประเทศที่ รับนักท่องเที่ยวอืม แต่ในนี้เราต้องยกเว้นสเปนไว้นะเพราะหลังๆสเปนมีข่าวเข้มงวด นอกนั้นประเทศที่รับนักท่องเที่ยวเยอะก็จะ ปฏิเสธน้อยกว่า ก็อะไร
ไม่ค่อยมีคนไปทำงานที่ไอซ์แลนด์หรือเปล่า
อ๋อ
หนีไปทำงานในไอซ์แลนด์นะเพราะว่าจะหนีเข้าเชงเก้นมันก็ไม่ได้ใช่ปะเพราะว่ามันอยู่บนเกาะ
เออ แล้วก็ไอซ์แลนด์ก็ไม่มีเที่ยวบินตรงด้วยต้องไปผ่านเดนมาร์กก่อนอย่างเดียวเลย ครับแล้วก็ อัตราการปฏิเสธของไอซ์แลนด์ ก่อนโควิดก็ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ พอโควิดก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop มาเหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับอาจจะเอาแค่บางประเทศนะ เอ่อสวิตเซอร์แลนด์ อัตราการปฏิเสธ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นประเทศเชงเก้นที่ผ่านง่ายเป็นอันดับสองรวมถึงในไทยด้วยก็ผ่านง่าย วงเล็บวงเล็บถ้าเกณฑ์การเงินเราได้อย่างที่เขา ตั้งไว้นะก็คือหนึ่งร้อยฟรังก์สวิสต่อวัน เราก็แนะนำให้คูณจำนวนวันแล้วบวกค่าเครื่องบินสัก สามถึงสี่ หมื่นด้วยแล้วบวกโรงแรมด้วยสักคืนละ สองพัน คูณจำนวนวัน สำหรับท่องเที่ยว สำหรับเยี่ยมเยียนก็ไม่ต้องบวกโรงแรม คือถ้าเกณฑ์การเงินถึงสวิสผ่านง่าย เคยปฏิเสธสูง สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่เราขอสวิสในช่วงที่เขาปฏิเสธสูงนะเนี่ย เพราะว่าเรานั้นเราได้วีซ่าหนึ่งปีจากสวิสมาช่วงโควิดก็เนี่ยที่GoNoGuideไปเที่ยวรายปี ครั้งแรกก็ได้วีซ่ามาจากสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละ เอ่อก็คือ ปีสองหนึ่งปฏิเสธ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีสองสามปฏิเสธลดลงเหลือ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของสวิตเซอร์แลนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจำนวนผู้ยื่นคำขอ ในปีสองหนึ่งแค่แสนกว่าฉบับ แต่ว่าปัจจุบัน หกแสนกว่าฉบับ แต่ปฏิเสธน้อยลง อัตราการปฏิเสธวีซ่าที่น้อยลงแสดงให้เห็นถึงความพยายามของสวิตเซอร์แลนด์ในการปรับปรุงกระบวนการอนุมัติวีซ่า ซึ่งนำแนวทางปฏิบัติที่โปร่งใสและ มาใช้ในการสนับสนุนผู้สมัครให้แน่ใจว่าใบสมัครถูกต้องแม่นยำ ทำเลที่ตั้งอันเป็นเลิศของสวิตเซอร์แลนด์ก็คือเป็นประเทศที่เน้นท่องเที่ยวไง ฉะนั้น วีซ่าก็จะผ่านง่ายกว่าด้วยอืม แล้วก็ ขอข้ามบางอัน อิตาลี ปฏิเสธ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราความสำเร็จของอิตาลีที่ผ่านวีซ่าก็คือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวอ่ะก็เป็นประเทศท่องเที่ยวเหมือนกัน ในช่วงสามปีที่ผ่านมาอิตาลีเป็นประเทศเชงเก้นที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดเป็นอันดับสาม มีอนุมัติวีซ่าเกือบหนึ่งล้านฉบับในปีสองสาม อ๋อคือเขาแบบ คนนอกเขาน้อยอยู่แล้วคือส่วนใหญ่ที่บอกประเทศท่องเที่ยวคือน่าจะฝรั่งเที่ยวกันเองเพราะว่า มีคนขอวีซ่าแค่หนึ่งล้านคนแสดงว่าไอ้พวกที่เหลือคือไม่ต้องขอที่มาอิตาลีได้อะ ฉะนั้นคนขอเป็นส่วนน้อยเออ เออ ก็เมื่อก่อนเคยปฏิเสธมากกว่านี้นิดนึงเคยปฏิเสธ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประเทศนี้ต้องการจะลดอัตราการปฏิเสธ ด้วยใช้แนวทางต่างๆคือเกณฑ์การเงินอิตาลีก็น้อยคือ จำไม่ได้เพราะว่า มีหลายเกณฑ์ไปหมดเลยแต่โดยรวมแล้วต่อให้เกณฑ์การเงินที่เยอะที่สุดก็ยังใช้เงินน้อยฉะนั้นก็ ก็ถ้าใครเงินน้อยก็ลองขออิตาลีดู ก็ข้อมูลเชิงลึกอิตาลียังคงพยายามลดอัตราการปฏิเสธวีซ่าแม้ว่าจะมีใบสมัครสูงอ่ะหนึ่งล้านฉบับนี้มากกว่าสวิตอีกนะสวิตแค่หกแสนนะ แสดงว่ามีคน เออแต่สวิสแพงอ่ะเป็นประเทศที่แพงฉะนั้นก็คนขอน้อยกว่าก็ก็คงไม่แปลกมั้ง แล้วก็มีอะไร เอ่อ ข้ามข้าม เยอรมนีอ่า อัตราการปฏิเสธวีเอ้ยอัตราการได้วีซ่า แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอรมนีมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากและเป็นเจ้าภาพจัดงาน Oktoberfest เป็นเจ้าภาพได้เลยเป็นงานของประเทศตัวเองเอ่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกอ๋อจะมีคนไป เยอรมนีเพื่อ Oktoberfest เยอะแยะทุกปีส่วนมากจะเป็นตอน ตอนปลายปี ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า October
กันยา
แต่ว่าจัดตอนเดือนกันยา กันยาคือ September แต่งานชื่อ October อืม
ไม่รู้
ครับคือจัดกันยาแต่งานชื่อเดือนตุลาอืม เยอรมนีเป็นประเทศเชงเก้นที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดเป็นอันดับสอง โดยมีคนขอวีซ่าถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านคน แล้วก็มี หนึ่งจุดสอง ล้านคนได้รับการอนุมัติ เยอรมนีปฏิเสธวีซ่าน้อยลง สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในปี สองสิบสอง เคยปฏิเสธ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ออสเตรีย เป็นบ้านเกิดของโมซาร์ทและบีโธเฟน มีอัตราการได้วีซ่า แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนเคยปฏิเสธ มากกว่านี้ เอ่อเมื่อตอนนี้ปฏิเสธ สิบสี่จุดสาม เมื่อก่อนเคยปฏิเสธ สิบห้าจุดเก้า ทั้งทั้งที่มีจำนวนคนสมัครเพิ่มขึ้น ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลายเป็นว่าพรุ่งนี้เขายิ่งคนขอน้อยยิ่งปฏิเสธเยอะสงสัย สถานทูตมีเวลามากไง ตอนคนตอนโควิดคนขอน้อยเลยปฏิเสธเยอะ <laughs> มีเวลาตรวจเยอะ <laughs> พอตรวจเยอะก็เลยปฏิเสธเยอะเลย <laughs> พอต่อมาโควิดหายไปแล้วก็ คนคนขอเยอะขึ้นเลยไม่มีไม่มีเวลาคิดมากละ ครับแล้วก็ กรีซ ก็พอๆกับออสเตรียคือได้วีซ่าอัตราการได้วีซ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของไทยต้อง ขอที่สถานทูตแล้วก็ต้องไปรับรองกงสุลด้วยนะเอกสารแปล คือแปลเองได้แต่ต้องไปรับรองคำแปลที่กรมการกงสุล ในขณะที่ประเทศอื่นไม่ต้อง เอ่อ แต่ของไทยในเมื่อต้องให้ทำเยอะขนาดนั้นน่ะเพราะว่าถ้าเรา เอ่อการรับรองความแปลเนี่ยคือเรา ใช้ได้ตลอดไงถ้าเราทำมาแล้วอะ ก็หมายความว่าเราทำรอบเดียวรับรองคำแปลที่กงสุลอาจจะยุ่งนิดนึงแต่ว่าเราก็ใช้ได้ตลอดแสดงว่าประเทศนี้ น่าจะให้วีซ่าง่าย อืมเพราะว่าให้ทำอะไรซะเยอะขนาดนี้แล้วดันปฏิเสธง่ายด้วยนี่คือ คือคือดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ ครับฉะนั้นถ้าใครยอมทำอืม ครับเดี๋ยวคำถามจะที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเดี๋ยวจะตอบตอนท้ายนะ เอ่อ แล้วก็ อะไรอีก ฮังการีเอ่อ เป็น อัตราการได้วีซ่า แปดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่รู้จักในนามดินแดนแห่งสายน้ำเพราะว่ามีบ่อน้ำพุร้อน แล้วก็ทะเลสาบ เอ่อ มีคนขอปีละสองทั่วโลก สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อาจจะอัตราการปฏิเสธเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ครับของไทยเมื่อก่อนเคยต้องขอกับสถานทูตตอนนี้ก็ขอผ่านศูนย์ยื่นวีซ่า ที แอล เอส โอเคก็หมดแล้ว เดี๋ยวมีอะไรอีกป่ะ เอ่อ ก็เป็นของประเทศอื่น เขาก็บอกมีมีนิดหน่อยนิดหน่อยว่า ประเทศไหนโดนปฏิเสธเยอะสุด หมายความว่าที่ผ่านมาคือประเทศเชงเก้นประเทศไหนให้ง่ายที่ ปฏิเสธ โดนเชงเก้นปฏิเสธ อันดับหนึ่ง โดนปฏิเสธตั้ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซีเรียสี่สิบ ซูดานสิบสอง ก็ ไทยแลนด์ไม่รู้อ๋อไทยแลนด์เคยพูดเคยพูด โดยเฉลี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเขาเอื้อกับไทยอยู่อยู่เหมือนกันนะ โอเคทีนี้ก็มี ที่ถามมา เขาถามว่าสวัสดีแปลเอกสารท่องเที่ยวเชงเก้นไปสวิสแปลเองได้ไหม ได้ครับแปลเองเซ็นเองได้เลย ก็ถ้าเกิดเป็นเอกสารทะเบียนราษฎร์อ่ะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าสูติบัตรก็ขอที่อำเภอได้นะ แต่อื่นๆก็ที่โฉนดที่ดินทะเบียนการค้าทะเบียนบริษัทก็ไปเองได้ วีซ่าเยี่ยมแฟนถ้าไม่มีงานตอนได้ไหมคะ เจอกับแฟนเมื่อตุลาปีที่แล้ว ไม่มีงานตอนยื่นเจอกับแฟนอ๋อได้ได้ อย่างเช่นเยอรมันนี่คือมี คือคือเยี่ยมเยียนโดยรวมไม่ใช่ ประเทศใดประเทศหนึ่ง ตอบโดยรวมก็คือ ถ้าเป็นเยี่ยมเยียนเนี่ย เขาจะดู การเงินกับการการเงินของผู้เชิญฉะนั้นก็เราไม่ได้ทำงานก็ได้ แต่ว่าเอกสารของผู้เชิญต้องครบแล้วก็ความสัมพันธ์แน่นมีรูปถ่ายชัดเจน มีรูปวิดีโอคอลเยอะ ครับวีซ่าก็จะผ่านได้ โอเคก็มีอีกไหม ครับโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับแล้วก็ถ้าติดตามหรือสนับสนุน GoNoGuide นะครับก็ดูได้ที่ โกโนไกด์ ดอท คอม นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ขอบคุณที่รับฟังนะครับงั้นไปแล้วครับ